ข้อปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลของบุคคลทั่วไป นัยที่1 ภิกขุทั้งหลายภิกขุหรือภิกขุณีรูปใดเจริญแล้วกระทำให้มากซึ่งธรรมห้าประการเหล่านี้ ผลอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่เธอหวังได้ คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายธรรมห้าประการนั้นเป็นอย่างไร ห้าประการคือ ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีสติอันเข้าไปตั้งไว้ด้วยดีเฉพาะตน เพื่อปัญญาอันให้หยั่งถึงความเกิดขึ้นและดับไปแห่งธรรมทั้งหลาย พิจารณาเห็นความไม่งามในกาย มีความสำคัญว่าเป็นของปฏิกูลในอาหาร มีความสำคัญว่าโลกทั้งปวงไม่มีอะไรที่น่ายินดี พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง ภิกขุทั้งหลายภิกขุหรือภิกขุณีรูปใดเจริญแล้วกระทำให้มาก ซึ่งธรรมห้าประการเหล่านี้ ผลอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่เธอหวังได้ คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี